เอาละครับ เอาละครับ
อ่าเอาละฮะ one two one two ไป ไปแม่มเลย เข้ามาดิเข้ามาดิ
เฮ้ย
Two one two call.
เออ
เอ้าผมมาเข้าไม่ได้
เอาเอาทำไมเข้าไม่ได้อะ
นะ
ไอ้ยเข้าได้แล้วเลยไอ้ผมเข้าได้แล้ว
ได้แล้ว
อ่าโอเค กระโดดเยอะๆเลยเมื่อกี้ เข้าไม่ได้
เมื่อกี้กำลังสร้างสร้างอยู่เฉย
เราจะไม่มีการเปิดตรงเปิดตัวอะไรกันทั้งนั้นฮะ เรามาถึงก็มีเก้าสิบบาท ฮะ อะไรปะ
ไม่เปิด
ฮะ เออมีสู้ๆนะคะด้วยนะเมื่อกี้
ฮะ
<laughs>
อะไรมิ
อ่าเปล่าเปล่าเปล่าไม่เป็นไร อ่า สิ่งแรกที่เราต้องเอานะฮะ กล้วย
ฮะ
ฮะ ยังไง กล้วย
โอเคครับ
ไม่ได้อะเอากล้วยอะจะเอากล้วยไปด้วยอะ
ต้องใช้เหี้ยอะไรบ้างวะ
ตอบ ล้อวง
มัน มันวางไงนะ ลืม วางไงนะฮะ เออ
เอ้า
ฮัลโหล
กด F ไงมีกด F อีกรอบหนึ่ง
โอเค เออ เล่นในคอมง่ายกว่าในมือถือเยอะเลยว่ะ นะผมไปหาสับ
พอแล้ว
เขาเรียกว่าอะไรนะสบงเสบียง อื
ในบ้านก็มีเด้อ
ม
ตรงไหนโอเค
อืมลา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  มีไฟฉายด้วยนะ มีไฟฉายด้วย
โอ้ย
เออบูปินไมเบสก็มานะฮะ คือเราเล่นกับเกมเดียวกันหรือเปล่าไม่นะ
เกมเดียวกันคนละ
อืม
ไม่น่าใช่
โอเค เป็นอืม
ของไม่พอ
เปิดไงวะ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ คือการเป็นการเปิดประตู
ใครพังข้าวพังของอยู่
<laughs> ไม่ได้พังฮะกำลังแบบว่าเปิดประตูในการหยิบของแบบว่า แบบเปิดประตูแบบ ผมลืม ผมไม่รู้ไงว่าเปิดประตูแล้วแบบต้องต้องดันยังไงอะไรเงี้ย เราก็เลยทำการแบบเปิดแบบ
ดูทรงแล้วน่าจะ
ลากแขน ลากแขนมาแบบว่าสุดสุดไอ้นี่เลยอะอะไรวะ แผ่นรองเมาส์อะแบบรืด อืม
นึกว่าใครพังข้าวพังของอยู่ในบ้านเดี๋ยวปึงปังปึงปังปึงปัง
กระเทียม แมวกินกระเทียมปะ
นะ
อืมได้กระเทียมมา เอ้ยแปลกว่ะอัด Roblox แม่งไม่สะดุดเลยสักนิดนึง สักกะปิกนึงอะ
ใช่ไม่มีไม่มีกระตุกเลย
โอ้โหแต่อัดเดอะฟอเรสแล้วเนี่ยไม่ไม่น่าพูดอะ
พูดปุ๊บกระตุกปั๊บ
อ่าเป็นไรอะบอกด้วยเรื่องกระตุกอะ
ไม่แล้ว พูดปุ๊บกระตุกปั๊บ เหมือนแบบ
โอ้กระตุกกะปินะ
ว่าอารมณ์แบบว่าเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายอะ อารมณ์ประมาณนั้นแหละแล้วทำไมเบอร์เกอร์ผมไปอยู่ตรงนี้วะ เมื่อกี้มึงอยู่ตรงนู้นไม่ใช่เหรอ ติดอะไรวะ เบอร์เกอร์
อันที่มีเล่นอะ มันเป็นแมปยังไงอะ
เออเป็นแบบไหนนะ รถปะ
Dirty Trip อะเป็นแบบว่าประกอบรถแล้วก็ขี่ในทะเลทราย
อืม
อืม
นี่มาพบกันเอ่อกับพวกผมนะครับผมสมาคมเน็ตบูดบูดที่หายเลยตอนนี้ หยิบของไม่ได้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 
<laughs> กระตุกไปแล้วเสียงกระตุกอะ
<laughs> บูดเสียงครับผมตอนนี้บอกเลย
ไหวไหว
ได้ ไหวไหมบอกมาไหวฮะนี่นี่มาแล้วมาแล้ว เอออาจจะมีกระตุกเล็ก น้อยถึงปานกลางไม่อะ กระตุกมาก อะไรวะเนี่ย แปะแม่ม
มาเหลือแปะ
เฮ้ยเบอร์เกอร์หายไปไหนวะ เบอร์เกอร์หาย เอาไปฉายไปด้วยเบอร์เกอร์หาย เบอร์เกอร์หาย
อ้าว
หรือว่าผมกินไปวะ
อ้าว
ผมน่าจะกินไปมั้ง
อ้าวหายหายจัง
น่าจะกินไปแล้วมั้ง สงสัย ไม่เอาอะไรอีกอะ
มีอะไรเอาไปอะ
เออ
เหลือเหลือเหลือ
นี่ไง
เพราะไม้ไม้ไม้ถูรถ ไฟตาอะไรนี่มันคนละคันกัน
นี่เราเอาไปเป็นแบบแสงส่องตา แบบสว่างจ้าไปเลยทีเดียวเชียว ผมนั่งดีกว่า
เฮ้ยอันนี้ไม่สว่างนี่
<laughs> ผมจะอยู่เฉยๆเพราะผมเป็นพวกทำลายข้าวของ ไปฮะ let's go บึนๆได้ครับผม
ฟังจากเสียง ฟังจากเสียงที่แบบเปิดประตูปัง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 แล้วก็น่าจะรู้ว่าทำลายขนาดไหน
เออพอดีว่าผมเอ่อไม่ได้เปิดเสียงเกมไว้ฮะเพราะกลัวลิขสิทธิ์นะฮะ เพราะเคยเปิดเสียงเกม
ไม่มีครับว่าลิขสิทธิ์ครับ
ไม่เปิดเสียงในเกมครับผมเสียงเกมในเอ่อในเกมเสียงเกมในเกมอะฮะ อืม อืม ก็มีบอกว่าเออเข้าถึงแบบเกมนี้นะฮะผม
อ๋อ
มาขึ้นมาว่ามีลิขสิทธิ์เสียง ช่วงหนึ่งอ่าอันนั้นผมก็เลยปิดแม่งเลยตั้งแต่นั้นมา
น่าจะเป็นดนตรี หน้าล็อบบี้หรือเปล่าที่มันขึ้นลิขสิทธิ์
ไม่รู้เหมือนกัน ผมปิดแม่งหมดอะ ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรทั้งนั้นแล้วตอนเนี้ย ปาก เอาไม่ชน
ปลอดภัยไว้ก่อน
ใช่ฮะ มันไม่ตายสักตัวเลยนั่นน่ะ
ผมไปล่อเอง
ปล่อยสิเฮ้ย
โอเคไม่มีอะไรเลย
โอเค ไม่มีอะไรจริงอะ
ไม่มีเลยมีแต่กระเป๋า
เอาละฮะ เส้นทางต่อไปนี
เอ้อ
ก็มีแต่ทราย ทราย ทราย แล้วก็ทราย กับต้นกระบองเพชร
หน้าบ้าน
ไหนวะ ตาดีแท้ อ๋อ ตรงนู้นบอก
ทางขวา
โอเค ขาวโพลน
เกิน
อืม <laughs> ปาก อ๋อ ไม่ตาย ตายปะวะ
ไม่ดูบนหลังคาด้วย
อ๋อ โอ้ แล้วแขนกูออกมาทำไมข้างนอกกันนะ ให้ผมไปวิ่งไหม
เดี๋ยวนะถ้ามันอยู่ข้างนอกอย่างนี้แสดงว่าข้างในก็ไม่มีตัวสิ
มีสิมันมี
เอาไม่มีข้างใน
เอาไม่มีเหรอ โอเค รูทเลยฮะ รูทเลย เดี๋ยวผมล่อเขาไว้ข้างนอกแหละ ฮัลโหลพ่อหนุ่ม <laughs> แล้วกูจะลง
นั่นน่ะ
แล้วกูจะลงยังไงให้ มันกำลังจะมืดนะฮะ
โอ้โหบ้านก็ไม่มีหาเลย
เออ เรียบร้อย ไม่มีอะไรเลย ทีเดียวเชียว ก็คือสรุปเขายังยืนเฝ้าผมอยู่เงี้ย
ใช่
เอาเอาเอา คืออะไรอะ ฮะ
สปอย
เอ่อ ให้ผมเอาเก็บไหม
ไม่เป็นไรผมจะเปิดอย่างนี้เฉย
เฮ้ย ตกใจ อะไรปะเนี่ย
ๆอะไร
เนี่ย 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 <laughs> ข้างๆผมเนี่ย มีภาพแอบสแต็กแบบแปะอยู่ข้างๆด้วยฮะ No I don't know ซื้อฮะ ผมไม่ซื้อฮะ
เอ้าร่วง
เอียงวะ
เครื่องยนต์ร่วง
ผมเปล่านะ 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 ดูท่า <laughs> ดูหน้า หน้ากับท่านี่ไม่เข้ากันเลยฮะ ทำไมเครื่องยนต์มันรั่ว ไม่ใช่รั่ว ร่วง เขาลงไปแล้วหรือเปล่า ไม่ เขายังอยู่ข้างบนอยู่ เขายังอยู่ข้างบนอยู่ เขายังยืนเป็นเสาหลักเมืองอยู่ข้างบนอยู่ฮะผม ครับ มือก็สนแท้วะ
ไอ้มือออก
เปล่า ผมไม่ได้จับ เดี๋ยวผมจับอันนี้อยู่ อันนี้ ผมจับนี่อยู่ อะ
ดันรถก่อน
อะ อะ เออ
ได้เครื่องแล้ว
ทำไมมือเรามันไม่อยู่เฉยๆวะ
ไป
ผมคล่อง
ต่อกันต่อ
ใช่ อยู่ เออ เห็นไหม ไหม ฮะ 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 หันไปทางนู้นทีก็คือจับแบบ จับไอ้เขาเรียกอะไรวะ ไอ้นั่นอะ บออะ ตลอดเว อืม คือเขาจะไปกับเราใช่ไหม ไปฮะ เขาอยากไปกับเรา เราก็พาเขาไปฮะ เขา เขาจะไปกับเราจริงไหมเนี่ย
เขาจะไป
เขาไม่ เขาไม่ยอมลงรถเลยฮะ แต่ดีหน่อยนะฮะ รอบนี้สีรถ
เขาไปเที่ยว
รอบนี้สีรถเป็นสีฟ้ายังโอเคนะครับผม รอบนู้นนี่สีรถเป็นแบบสีชมพูอะ โอ้เรืองแสงกันเลยทีเดียวเชียว อ่า ไปไป เองอยากไปก็ไปเนี่ย ล่วงไปยัง ยังไง เออ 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 กำลังจะหล่น กำลังจะหล่น จะหล่น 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 เขาจะหล่น เออ ฟ้าผ่าสักเปรี้ยง แม่งให้โดนสักที
ล่วงไปยังอะยัง
ยัง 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 ยังอยู่ให้ยังอยู่ ยังอยู่ อ๋อ คลิปผมนี่คือแบบอ้า
เฮ้ย ก้อนหินเป็นอะไร
<laughs> What the fuck อะอะ นู่นนู่นนู่นตรงนู้นมีบ้านฮะ มีอะไรอะ พายุ พายุ โอ้โอ้ โอ้ my god โอ้ เอ่อ มันคือพายุ พายุทราย เรากำลังจะเข้าไปในพายุทรายเหรอ เฮ้ย This is a เอ่อ ว้า What the hell
รถขยื่นอยู่
What the กิ้งกันเลยทีเดียวฮะ
ไปแล้ว
ฮะ เอ่อ ผมยังอยู่
ทุกอย่างไปหมดแล้ว
เอ่อ โอ้โห my god เอ่อ ฮะ ฮะ เราจะโดนอีกรอบไหมเนี่ย
มันมาหาเราอีกแล้ว
เราจะล่วงไหม
ตาย
เราจะตายไหม เฮ้ย มันไม่มา มันไม่มา แต่เราต้องอยู่นิ่งๆ
ไม่แน่นะ
อย่าขยับ มันกำลังปัดเป่าทางนั้นอยู่ฮะ
แม่งเล่นดูดทีทุกอย่างดูหายไปหมดเลยเพื่อเพื่อทางเลยเอามาหาแล้วก็หายจากรถไปแล้วเนี่ย
<laughs> อ่า เขากำลังแบบปัดเป่าทางนั้นอยู่ มาแล้ว เขามาแล้ว เขามาหาเราแล้วหรือเปล่า ยัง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 ใกล้ๆเข้ามา ทำเหมือนหยอกเล่น มาแล้ว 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 มายัง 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 <laughs> เออ ขออภัยใน
ไปเถอะ
ขออภัยในคลิปเสียงด้วยนะครับผม ว่าคลิปเสียงผมอาจจะไม่มีเสียงอะไรเลยนะครับผม แน่นิ่งนอกจากเสียงผมกับเสียงน้อง
เออโดนอีกรอบ
<laughs> ตึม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 โอ้หมุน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  ใครจะตายก่อนกันเรามาดูกันนะฮะ อะยังฮะ ยังไม่ตาย ยังอยู่ดีฮะทั้งคู่
โอ้เออโดนอีกรอบนึงรอบที่สาม
<laughs> หมุนเข้าไปฮะ หมุน เออ หมุนฮะ เนี่ยฮะ ระหว่างผมกับน้อง เออ ใคร ใครจะไปก่อนกัน เขาหรือผม หรือว่าคู่คุณ เขาอ้วก <laughs> ดูคลิปผมแล้วอ้วก เออ มีออกนอก เอ้ย แล้วทำไมผมอยู่ไง
โอ้รถรถเหลือแต่ซาก
ไม่เหลืออะไรเลย เก็บมาเลยฮะ เอามาต่อต่อ ว้าว นะฮะ เอฟ ซี เดี๋ยวผมไปเก็บของให้ ว้าว อืม โอ้ย แล้วทำไมเป็นสีอย่างเงี้ย เออ ทำไมท้องฟ้าเป็นอย่างเงี้ยฮะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ผมหิว
ผมควร ผมควรแบบว่าปรับให้มันมีเสียงไหม <laughs> เออ มันเงียบเหงาจังวะ นี่อะไรวะ อะไรไม่รู้เก็บไปก่อน
โอ้ล้อปลิวนะเนี่ย
ผมต้องลากรถเนี่ยวะเนี่ย ให้รถมันกลับเป็นเหมือนเดิม โอ้ย กระจุยกระจาย กระจุยกระจายจัดจัด ผมติดการกด E จากเกมโน้นมาจริงๆเลยนะฮะเนี่ย
อืมเอาไปเอาไปเดี๋ยวเอาไปประกอบทีหลัง เอารวมรวมกันไปก่อน เราต้อง
เอามารวมๆกันก่อนฮะ
ยังไง
เออรวมๆไปก่อนไอ้สองตัวตรงนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิมฮะ
แล้วไม่โดนพัดไปได้ไงวะเนี่ย
เขาหลบหลังไงเขาหลบข้างหลังไง เออเลย
เราหลังไม่ใช่เหรอเมื่อกี้นี่
เขาหลบหลังกว่า แล้วอย่างไก่ หามเลย แมวแมวแมว ผมสามารถไปปรับเพิ่มเสียงตรงไหนได้บ้างวะ เหงาอะ <laughs> เสียงเกมแม่งอย่างเหงา
ตาย
ทำไมอะ
ผมจะตายแต่ว่าผมจะตาย
เออ
ไม่ผมไม่อยู่จริงๆนะพวกนี้
เดี๋ยวผมรอให้เดี๋ยวผมรอให้
ประตูหนีเลย
ปิดประตูตีแมว ไม่ใช่ เพลงอะไรวะ เออ สเตมินาหมด โอ้โห
ไม่มีอาวุธเลยเหรอ
มีแต่ไม้ถู
ว่าในนี้ไม่ไม่มีอาวุธเลย
วิ่งเลยฮะ วิ่งด้วยความกระตุก แบบ stamina แบบรถเร็วมาก
มี
แล้วรถอยู่ไกลมาก
ไง
อ่า แม่งเลย ตุกไม่ไหวอะ
ฮะ
อืม ไม่ทำอะไรไม่ได้ตรงนั้น
ผมระเบิดไอ้สองตัวบาททิ้ง
ฮะ
มีมาเอาอันนี้ได้เลยเอาทีนี้ได้เลย แต่
เดี๋ยวนะเหมือนเมื่อกี้ผมเห็นอะไรมันลอยมาตรงนี้
จำ
ว่าแต่เฮล ไหนฮะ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 
พวกขนมขนมอันเนี้ยมีหาดูเดี๋ยวไปประกอบรถก่อน
หมายว่าขนมที่เขาว่า ผมเห็นแต่ระเบิด อ๋อ นี่ไง
มีช็อกโกแลตอยู่นั่นอยู่นะ
เออ ผมกินละ ผมกินละ ผมกินขนมปัง นี่อะไร โปเตโต้ ไป ผมอย่างแรกที่เอาเลยคือ อันนี้ฮะ ของกิน ของประกอบซ่อมรถยังไม่ครบเลย เอาของกินก่อนเลยฮะตอนนี้ แบบ อืม แม่ง สเตมิน่าหมดโคตรไว เรา
กินอะไรเราจะได้มีแรง
อ๋อ ผมกินแล้ว อืม
ถังน้ำมันลอยไม่เห็นได้ยินเลย
ไฟวอลดีกว่า มีกระทะนะ เอากระทะไปตีได้ปะ
เออมันตีไม่ได้
นี่แหละลำโพง
เราจะพลิกรถออกมายังไงเนี่ยประเด็น
นั่นสิ
ต้องเอาระเบิดเหรอ
ฮะระเบิดแล้วรถไม่บึ้มเหรอ
ไม่บึ้มมั้ง
ไม่ช็อกโกแลตวะอ๋อ
นี่นี่
ตัวนี้ไง เออ
สุริยคาตไม่
ว้าว
โอ้ยมีเข้าบ้าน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 
ทำไมอะ
ฟ้าผ่าฟ้าผ่าหัวเราแน่นอนมาเร็ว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 
อ่า เอียงวะ รถก็ยิ่งบางๆอยู่ <laughs> มีออยอะตรงเนี้ยมีออย เอ้า เอาของที่จะเอาไปแล้วกันนะ โอ้โห What the fuck มันจ้าซะเหลือเกิน What the hell โห อะไรกันครับเนี่ย คุณทำอะไรเนี่ย เปิดไฟเหรอ
ใช่ผมเปิดไฟ
โห มันจ้าซะเหลือเกิน
เปิดไฟ เกมเลย
เออ สว่างไปฮะ บางทีก็ นี่ไง โอ้โห โอ้ โอ้ my god โอ้โห what the fuck โอ้โห เออ เปิดเป็นไฟเทคเลย เอา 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 อ่า หายแล้ว หายแล้ว หายแล้ว
ไอ้นี่อันตรายนะผมจำไม่ได้
อืม ผมอยากเปิดเสียงเกม มันเงียบเกินไป
ไอ้น้ำมันเหมือนกันเหรอ
คืออะไรวะนั่น พัดลมเหรอ
มันมีพัดลมเหมือนเป็นอะไรสักอย่างไม่รู้เหมือนกัน
เลือดถึงตัวเอ็นแล้วฮะ อืม
เอาเราเอาระเบิดไประเบิดดีกว่าเผื่อมันจะพลิกกลับมา
แหละ เดี๋ยวผมหิ้วของมาให้เรื่อยๆ จีเลย
เอาระเบิดหายไปไหนวะ
การเล่นดาบ ระเบิดอยู่ในนั้นแหละหาเอาดีๆ ผมน่าจะได้กินช็อกโกแลตก่อน เออ
เอาระเบิดหายไปไหน
อยู่ในนั้นแหละฮะ ผมยังเห็นอยู่เลย เอา
เอายังไงระเบิด
เอา
เอาเอาหายเลย
อ้าว นี่ไง
เอา
เอียงวะ
อ้าวมันผมไม่หยิบระเบิดมาด้วยวะเนี่ย
บั๊กหรือเปล่า คุณได้เข้าสู่การบั๊กนะฮะ ไม่บั๊กก็ตาไม่ดีอะตัวเนี้ย <laughs> มีอยู่สองอัน เส้นแบ่งระหว่างบั๊กกับตาไม่ดี มีอยู่สองอันเท่านั้น
โอ้
What the fuck
โอเค
อะไรกันครับนั่น
เราจะมีไม้ถูใช่ไหม
เนี่ย
เดี๋ยวเอาไม้ถูถูขัดสนิมเอา
ไม่แล้วคือประเด็นมาแล้วเมื่อไหร่มันจะความได้
ก่อนอื่นนะมีเราต้องเอารถไปประกอบก่อนล้อไปล้อที่หายไปไหน
ผมจะให้มันพลิกอะ มันไม่พลิกให้ผมอะ เดินชนบ่อยๆ
ตรงนี้ก็นานเกินไปแล้วเนี่ย
มันไม่พลิกให้วะ มันไม่พลิกอ่ะ แต่ก่อนมันมีระบบดันไม่ใช่เหรอ
พยายามดัน ใช่ผมดันอยู่นี่ไง
เอาไม้เอาอะไรมา
ดันได้ไหม
ได้ยังไง มีแต่ซิดเนี่ย
กด F
เดี๋ยวนะ แล้วกด E อ่ะ
เข้าไปนั่งทำไมเรา
กด E อีกดิ กด E เออ
นี่มีต้องกด F กด F ข้างนอกนี่เฮ้ยได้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 นี่ฝั่งผมนี่ฝั่งผมมาฝั่งมาฝั่งผมมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้นี่
<laughs>
คน
อ๋อ จะลากก็จะลาก
นี่นี่เราต้องดันจากทางนี้ไปดันข้างบนอ่ะกด F กด F ข้างบนอ่ะมันจะเป็นการเอามือดันได้แล้ว
เอ อ ไปเก็บ เก็บของต่อ หามันโคตรนานเลยตรงนี้ <laughs> เอาไฟม่วงๆไปด้วยไหม
โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย
แหมจะได้จะได้อ๋อเก็บอยู่นะวะ มีเลอยู่ห่อหนึ่งนะฮะ อันนี้ก็หิวเหมือนกันแต่ว่าไม่เป็นไรเอาไปก่อนเลย โอ้ปวดแขน วิ่งด้วยความว่องไวและเดินด้วยความเชื่องช้า ใช่ มันไกลไปปะ
นี่ผมขอหม้อน้ำหน่อย
ฮะ
เอาเอาหม้อน้ำให้ผมเดี๋ยวผมขับรถไปประกอบตรงนั้นให้
หม้อน้ำใช่ไหม รอแป๊บนึงนะ
ใช่ครับ
อะไรคือหม้อน้ำวะอ๋อนี่ดินะ อ๋ออันนี้ F ไฟแลน เต้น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 เออเดี๋ยวเฮ้ย อะไรวะนั่น What the fuck What the hell <laughs> เอ๊ะ ฮะอ๋อเออผมต้องเริ่มใหม่ไหม ผมควรเริ่มใหม่ไหม <laughs> What the hell เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นนะ เกิดอะไรขึ้นอะ ผมควรเริ่มใหม่ไหม แล้วท้อใจ หันไปเอา
สุด
หันไปเอาหม้อน้ำทีเดียว รถเด้งเลยฮะงงใจเลย ผมควรทำไงต่อเลย
รูดเลยอะไปเลยเนี่ยเริ่มใหม่ไหม
<laughs> น่าจะต้องอย่างนั้นนะครับผมดูทรงแล้ว
เริ่มใหม่ไหมเด้งหมด
ผมน่าจะต้องอย่าง เริ่มใหม่จ้ะ
เข้าลองแบบ
เออ
เอ้ย